มาหานะฮะมาหาวัตถุดิบไปทำอาหารที่ครัวลุงโทนี่ทุกคนดูนี่ จักรจั่นตัวอ่อนจักรจั่นครับดู นะฮะ จิปโปม แมงดา ตรงนี้ทุกคนดูซูมดูครับ ดูทุกคนดู ยังดุกดิกดุกดิกอยู่เลยต่อหลุม ดูดูดู ทุกคนดูเห็นไหมยังดุกดิกดุกดิกอยู่เลย ดูดิ อันนี้โลเท่าไหร่ครับ
โล1,200ค่ะ
โล1,200คือ หยิบเป็นตัวออกมาหรือว่าชั่งทั้งตัวนี้ ชั่งอันนี้กิโลละ 1,200 บาทนะครับ1,200 บาท นะฮะ ดูดูดูทุกคนดูดูมันกำลังโผล่ออกมาดูดูดูเห็นไหมไปดู ยุกยิกยุกยิกตัวต่อนะครับตัวต่อนี่ดู ดู เนี่ย ตลาดห้วยเดื่อครับอุ้ยนี่แม่มันนี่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 ตัวใหญ่มาก นะครับ ตลาดห้วยเดื่อ หนองบัวลำภูครับมานะทุกคนตลาดใหญ่มาก เดี๋ยวหาเมนคิดเมนูก่อนเดี๋ยวไปจัดการที่ครัวลุงโทนี่
พวกอย่างก็ โอ้ลุงของลุงโทนี่บ่